สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ เรื่องเบาๆนะแล้วเบาๆนะ ผมใช้เน็ต True นะเน็ต True ตอนนี้มันมี กล้องวงจรปิดแถมมานะฮะหนึ่งตัวนะกล้องวงจรปิดแถมมาหนึ่งตัวนะฮะกล้องวงจรปิด แถมมาหนึ่งตัวนะหนึ่งตัว ตอนนี้กล้องวงจรปิดตัวนี้ก็ใช้มานานนะ แล้วบางทีผมก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่า อยู่บ้านบางทีก็อยู่บ้านนะบางทีก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไป set password ใหม่ พอ set password ใหม่เนี่ยปรากฏว่าอะไรฮะ ปรากฏว่ามันเชื่อมต่อ เซตเรียบร้อย อุปกรณ์เรียบร้อยเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่ไม่ได้ ตอนนี้ผมก็ติดต่อทาง อะไรนะฮะ ทางศูนย์ช่วยเหลือของ True นะฮะ ก็ทำพร้อมกับเขาไป เขาก็แนะนำ ทำอยู่ประมาณครึ่งวันก็ติดต่อไม่ได้ เอ้ยทำไม่ได้ แล้วเมื่อตอนเช้าวันนี้ผมก็อะไรฮะ ไปที่ศูนย์ True นะ เพื่อไปตรวจสอบเอากล้องไปตรวจสอบนะฮะ ปรากฏว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ ผมก็ถามวิธีถามอะไรเหมือนกัน ก็เหมือนกับที่ผมทำนะ แล้วผมก็กลับมาเอาตัวกล้องเนี่ยกลับมาต่อใหม่ ปรากฏว่ากล้องก็ใช้ไม่ได้นะ โดยหน้าจอตอนที่เชื่อมต่อเนี่ยมันฟ้องว่าหนึ่ง ความเร็วคลื่นเนี่ยมันต่ำไปนะทำให้สัญญาณไม่ชัดเจน ข้อ 2 ก็คือ password ให้เช็คดู 2 ตัวนะ ผมก็ไปเช็ค password แล้วลองเข้า password ในเครื่องมือถือผมก็เข้าได้ปกติ เพราะนั้นก็ มันน่าจะมาจากความเร็วเน็ตนะฮะ 2.4G ตัวนี้มันติดต่อ 2.4G นะฮะ มันน่าจะไม่พอนะมันน่าจะไม่พอ ผมก็ลองวัดความเร็วดู ปรากฏว่าอะไรฮะ ความเร็วได้ประมาณ 50 นะ 50 50 เสร็จ ผมก็จะทำเป็นหลักฐานนะฮะ ก็ใช้ iPad เครื่องนี้นะฮะ ใช้ iPad เครื่องนี้นะ iPad เก่าแล้วนะฮะ iPad Air นะ iPad Air 2 เก่านะ ปรากฏว่าอะไรฮะ ปรากฏว่าถ่ายวิดีโอเรียบร้อยนะ ถ่ายวิดีโอเรียบร้อย แต่ iPad เก่าเนี่ย ผมใช้เน็ตเก่า ผมก็จะเซตเน็ตใหม่ ปรากฏว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi มันบอกว่า ผมใส่รหัสใหม่เข้าไปมันบอกว่า Wi-Fi มีเน็ตมีปัญหาสัญญาณแน่น ให้คุณเซต reset ที่อะไรฮะ reset ที่ True ใหม่ reset ที่เราเตอร์ใหม่ ผมก็เซตดู ปรากฏว่าอะไรฮะ พอเซตเสร็จตั้งรหัสผ่านใหม่ทำไม แฮกเกอร์เรียบร้อยนะ แฮกเกอร์เอาไปเรียบร้อย มันทำไมฮะ มันให้มันขึ้นมาไงฮะมันขึ้นมาให้แตะหน้าทัชสกรีนได้พอแตะหน้าทัชสกรีนได้ทำไมฮะ มันแตะให้แตะแค่นั้นมันไม่ให้ทำอะไรพอกดไปกดไม่ได้สังเกตนะเนี่ยผมจะกดให้ดูนะเนี่ย พอกดไปมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย หน้าจอค้างนะฮะแฮกเกอร์เข้าไปเรียบร้อยนะ วิดีโอผมจึงส่งวิดีโอไปไม่ได้นะฮะแฮกเกอร์เข้าไปเรียบร้อยนะ เพราะนั้นเนี่ยเครื่องผมก็เรียบร้อยไปนะ เครื่องผม iPhone นี่มีข่าวบ่อยๆนะ ผมอุตส่าห์แอบอย่างดีเวลาเล่นก็ อุตส่าห์แอบอย่างดีไม่ให้ใครเห็นนะ แล้วก็มาเจอศึกครั้งนี้ถ่ายรูป การตั้ง set reset เนี่ยผมจะเอาเป็นเงื่อนไขในการขอยกเลิก การใช้สัญญาณทรู มันทำไมฮะ มันเอาทันผมทันทีนะ ก็เป็นอุทาหรณ์นะยังไงก็ตามเนี่ย ผมก็ต้องขอยกเลิกนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะวันนี้ผมติดต่อไปใหม่ บอกว่าสัญญาณใช้ไม่ได้ มันบอกว่าถ้าเกิดจะติดต่อช่างจะเรียกช่างเข้ามาเนี่ย770 บาทยกเลิกเพราะนั้นผมก็ขอยกเลิกเพราะถือว่าบริการคุณเนี่ยไม่เป็นไปตามที่ตั้งไว้ความเร็วเน็ตก็ไม่ได้ผม ใช้ทรูมานานแล้วก็อะไรฮะเจอเน็ตสัญญาณช้าเรื่อยๆนะ ก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะช่วยกันช่วยกันนะสังคมจะดีขึ้นนะ ก็ต่อสู้ไปนะ